สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามนะครับ วันนี้ก็มาพบกับซีรีส์มฮอตชุด สามตัวเรียงพบกับมาตรฐานเต็มรูปนะครับขอต้องขอเน้นนะว่าเป็นมาตรฐานเต็มรูปนะครับ ไม่ใช่มาตรฐานตัวตัด โอเคครับ แล้วก็ขึ้นไป เป็นแนวทางการเดินหมากฮอสนะครับ มาตรฐานสามตัวเรียงเราก็ขึ้นไปอย่างนี้ ถ้ามาตรฐานตัวตัดเขาจะตัดนี้เลยครับ ก็จะเป็นซีรีส์อีกอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นการเร่งเกมให้มา จบเร็วขึ้นนะครับตัวนี้ แต่ก็มีลูกเล่นเยอะแยะครับสำหรับตัวตัดตัวนี้ แต่ตัวเต็มรูปก็จะเดิน ลักษณะที่ว่า ก็ไม่ต่อแค่นั้นเองครับ ก็แค่แค่ไม่ต่อตัวนี้ก็คือดันขึ้นมา ดันขึ้นมาบีบเรา แล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้ เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นสาม สอง ยี่แปดนี่คือ มาตรฐานเต็มรูปพบกับสามตัวเรียงนะครับ รูปยอดนิยมอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้หรือว่าอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ ที่พบเล่นเห็นเล่นกันบ่อยทั้งออนไลน์แล้วก็ตามพื้นที่ที่เล่นหมากฮอสทั่วไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นไป เก้ามาสิบสาม เพื่อที่ถ้าเขาไม่ต่อเขาเดินอย่างนี้เราก็จะได้ตัดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะอธิบายในช็อตต่อไปนะครับว่าถ้าเขาไม่ต่อแล้วเราจะทำยังไงนะครับโอเค อันนี้จะสมมุติว่าเขาต่อมาก่อน พอเขาต่อมาเราก็จะไปอย่างนี้นะครับ ทีนี้เขาก็ต่อเข้ามาเราเป็นอย่างนี้เรา เขาก็จะมา เอาดูแต้มเสมอก่อนเนาะ แต้มเสมอก่อนตัวนี้แต้มเสมอเป็นอย่างนี้นะครับที่เขาเล่นกัน นิยมกันปึ๊บ กินเข้าไปนะครับเราไม่ต้องกินไปทางนี้นะครับเรากินมาทางนี้ ทีนี้เขาก็จะเดินมานี่เราก็ไป เขาเดินมานี่เราก็ไปนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะมานี่เราก็ไป เขาก็จะต่อนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเข้าฮอตไป หนีไปอันนี้ก็แข่งกันเข้าฮอตนะครับแต่เดินให้ระวังแล้วกันอย่าเดิน ไปตกหลุมตัว โดนเขาจับกินฟรีก็พอ ยังไงก็เสมอครับตัวนี้โอเค ตัวนี้คือตัวเสมอส่วนตัวแพ้ก็มีถามว่ามีไหมมีนะครับ ถ้าเขาเดินผิดก็ต้องย่อมมีแพ้เป็นเรื่องปกติ พอเราไปปุ๊บถ้าเขาไม่มานี่อันนี้เสมอเนาะ ถ้าเขามานี่ล่ะนี่แหละตัวแพ้เลยครับ เขาก็จะต่อเราก็จะต่อเบี่ยงเป็นล่มล่มซ้อนเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าซ้อนล่มนะครับปุ๊บ ขึ้นไป หมุดมาตรงนี้ไปหนีมานี่จับกลางหนี มาเข้าฮอตตามมาจับนะครับ อ่ะแค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับโอเค ตัวนี้ ทีนี้ ก็มีอีกนิดนึงจะเสริมให้นะครับหลังจากกินเข้ามาเราไปนี่ เสร็จแล้วถ้าเขาไม่มานี่แหละเขาอุดตัวนี้ อุดตัวนี้เราก็ไปนี่ เขาก็จะทำเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเพื่อให้เราเผลออย่างนี้เขาก็จะต่อมานะครับ คือถ้าเดินรูปนี้เราแพ้นะครับจะบอกว่าเราแพ้นะครับถ้าเดินรูปนี้ ต่อไปถ้าเขามาลักษณะนี้เราจะเพิ่งไปเรามานี่ก่อนเขาก็จะอ้อมมาทางนี้เราก็ไป ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บก็เล่นสองนะครับหนึ่ง สองนะครับโอเค ตัวนี้พิษสองรอบตัวเช่นกัน ทีนี้ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่ เขาก็จะแทรกมานี่เราก็ต่อ เขาก็จะเบียด เบียดมานี่ เราก็หนีไปเขาเบียดมา เราก็หนีไปเขาเบียดมา ถ้าเขาเบียดมานี่ปุ๊บเราปล่อยกินเลยนะครับปุ๊บ เราเข้ากินนี่เขากินมานี่ เรากินตกนู่นมาเลขยี่สิบห้า ถ้ามานี่ปุ๊บ เราต่อนี่เราก็สลับร่างตรงนี้ เขาจะกินนี่หรือเขาจะกินนี่เราชนะเพราะว่าเราเหลือเยอะกว่านะครับ อย่างเช่น เขากินนี่เนาะเราก็กินไปนี่เราก็ไปเข้าฮอตใหม่ ก็มีค่าเท่ากันนะครับ เราเขากินนี่เนาะทีนี้เรากินมาตกนี่ ถ้าเขาไม่ปิดล่ะถ้าเขาหนีล่ะเขาหนีก็ต่อสองครับ หนึ่งสองอันนี้อันนี้ยิ่งแพ้ขาดเลยนะครับ กระดิกไม่ได้กระดิกไม่ได้เลยนะครับ ทีนี้ ย้อนมาตรงนี้นิดนึง พอเราไปนี่ เข้ามาเนาะโอเค เมื่อกี้เข้านี้แพ้เนาะทีนี้ถ้าเขาต่อมานี่ล่ะ ถ้าเขาต่อมาปุ๊บเราก็ไปนี่ เขาก็กินด้วยนะครับเราก็ไป เขากิน เราไปเข้ามานี่เพราะว่า ถ้าถ้ามาตัวอื่น เราเดินอย่างเงี้ย เราก็จะฆ่าฮอตได้หรือ ถ้าไป จับอย่างนี้เราก็เข้ากินสองอย่างนี้ได้นะครับจะเสียฟรีเราตัวหนึ่งเขาก็ต้องรีบหนีตัวตัวอย่างนี้ก่อนนะครับขึ้นเป็นช่องโหว่ให้จับกินฟรีได้ ในนี้เราก็ไปนี่นะครับ ถ้าเขามานี่นะครับให้ให้เข้ากินเลย ถ้าเขาเข้านี่เราก็ต่อนะครับ แต่ถ้าเขาเข้านี่ปุ๊บ เราก็เดินมาทางนี้ หนึ่งสองอันนี้แพ้เรานะครับ แพ้เราตรงที่ออกออกหมากนี้มา มีหลายคนเดินจริงๆนะครับเพราะว่าเร่งเร่งจังหวะว่าตัวเองต้องรีบมาเข้าฮอตตัวที่สอง เพื่อให้ทันกับฝั่งหงายอะไรประมาณนี้นะครับความคิดของคนเราเนาะ เอ่อทีนี้ เขาที่ถูกก็ต้องเดินมาตัวนี้นะครับ แล้วเราก็เราเราอย่าไปเข้ากินนะครับถ้าเราเข้ากินก็แพ้เช่นกันเอาดูซิจะเกิดยังไงขึ้นถ้าเราเข้ากินปุ๊บเขาจะมาจับตูดตัวนี้ครับ เราจะกินเหมือนเหมือนจะได้กินฟรีนะแต่ไม่ใช่ เขากินวนมานี่ มันลงล็อกมัน มันดักทางเราพอดีเราออกไม่ได้นี่เราก็ออกไม่ได้ อันนี้เราแพ้เลยครับเราแพ้เต็มๆนะครับอย่าไปจับกินเด็ดขาด อย่าไปเข้ากินตัวนี้เด็ดขาดให้เข้าตัวนี้ก่อนนะครับ อพอเข้ามา พอเข้ามานี่ปุ๊บเราก็ถึงเข้าฮอตเขาก็ต่อ ต่อใครต่อมันเสร็จแล้วเราก็ มาเข้าฮอตเขาก็มามาเข้าฮอตเราเข้ากินฟรีแล้วก็เหวี่ยงนี่มาทางนี้ ปุ๊บเสร็จแล้วเราก็กินนะครับหนึ่ง สองเสมอกัน นะครับโอเค อ่ะจบชุดที่หนึ่งนะครับของชุด สามตัวเรียงมาพบกับชุดที่สองของสามตัวเรียงพบกับมาตรฐานเต็มรูปนะครับ ชุดที่สองต่อเนื่องจากชุดที่หนึ่งนะครับ ไปเปิด เอาขึ้นมา ทีนี้เราก็ไป เราก็ไปนี่นะครับเสร็จแล้วเขาก็ต่อเนาะ จากชุดที่หนึ่งเข้ามานี่ทีนี้ชุดที่สองเข้าไปนี่นะครับ พอไปนี่ปุ๊บเราก็มานี่เขาก็จะขึ้นมานี่ เพื่อขวางทางเราเราก็ไปนะครับ เสร็จแล้ว เราก็เขาก็จะขึ้นมานี่ เราก็จะต่อเข้าไปนะครับต่อเข้าไปอย่างนี้ ทีนี้ก็จะมีมานี่กับมานี่นะครับถ้ามานี่ปุ๊บให้เราไปนี่ เขาก็จะขึ้นมานี่ มา ทางเราไว้เราก็ไปนี่นะครับ ถ้าเขามานี่ปุ๊บให้เราต่อไว้ ต่อไว้ ถ้ามานี่หรือมานี่ก็ให้เดินอันนี้อุดไว้แค่นั้นชนะนะครับ แต่ถ้ามานี่ปุ๊บให้เราไปนี่เขาก็จะสลับตรงนี้ เรากินไปทางนี้นะครับ เขาก็จะกินมาทางนี้ เสร็จแล้วเราก็ไปนี่ เขาก็จะมา เข้าฮอต เราก็ไปเข้าฮอตอีกตัว เข้านี่ไม่ได้นะครับก็ต้องเข้านี่แล้วก็ไปนี่นะครับ ทีนี้เขาข้อเสียของเขาคือเขาข้ามข้าม ข้ามเส้นนี้ไม่ได้เขาก็ต้องโยงมาทางนี้ เสร็จแล้วเราก็ไปนี่นะครับ เขาก็ มานี่เพื่อจะมาฆ่าฮอตเรา อ่าไม่ได้ตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้ เข้าไม่ได้เพราะว่าเราจะโดนฆ่าฮอต อ่าทีนี้ ตัวนี้เราก็ ไปนี่ก่อนนะครับไปนี่ก่อน ทีนี้ค่ายังไม่ได้อันนี้ก็ไปไม่ได้อันนี้ก็ไปไม่ได้อันนี้ก็ไปไม่ได้ ก็ต้อง มาอยู่ฝั่งนี้ อ่าทีนี้เราก็เข้าฮอต อ่า ทีนี้หนีไหนเพราะมันเดินไม่ได้สักตัวนะครับ ก็ต้อง ถ้ากลับไปที่เดิม กลับไปที่เดิมเราก็แค่โยกฮอตตัวนี้มานะครับ โยกฮอตตัวนี้มาเตรียมตัวฆ่าฮอตแล้วนะครับตัวนี้จะต้องไม่เหลือแล้ว ถ้า ถ้ามาอยู่ตรงนี้ ก็จะโดน ลักษณะนี้ ปัดไปก่อน แล้วคอขึงค่าฮอตรอรอขึงค่าฮอตตัวนี้อย่างเดียวก็คือรอให้เขาเดินมาอย่างนี้ยังไงก็ได้ก็ค่าฮอตได้ หรือถ้าเขาจะวนอยู่แถวๆนี้ เราก็โยงมาทางนี้รอค่าฮอตอันนี้ก็ชนะแล้วนะครับ <coughs> แต่ถ้าคราวนี้เขามานี้ปุ๊บแต่ถ้าเขามา มาอยู่อย่างนี้ อันนี้ก็โดนโดนสามโดนสองเนาะ อันนี้ก็ ถึงจะทำอย่างนี้ได้ ปุ๊บแต่ก็โดนกินคืน อยู่ดีมานี่มานี่อยู่ดีอันนี้อันนี้ก็ไม่ได้เนาะอันนี้ก็แพ้ มีอยู่ทางเดียวคือเขาต้อง คือเขาต้องอุดอย่างนี้อยู่อย่างนี้นะครับ อุดรอ อุดรอเราก็มานี่ก็ได้อุดรอมานี่ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเขา เขายิงสองก็ไม่ได้อีกแหละ มันไม่มีตัวไปอ่ะโอเคนะครับแพ้เพราะว่าเขาไม่มีตัวไปแล้ว <coughs> อันนี้คืออยากให้ละเอียดเผื่อไปด้วยนะครับ จากจากแยกนี้นะครับจากแยกนี้ที่เรากินไปแล้วเขากินมา แล้วเราก็ไปเข้าฮอตขึง ขึงรอค่าฮอตเขานะครับ อันนี้เข้ามาได้ก็มือตรงนี้นะครับแล้วเขาก็โยงมานี่แล้วก็เราก็หลบออกมาเพื่อที่จะหลีกทางให้ตัวนี้ตัวที่หมายเลขยี่สิบแปดเข้าฮอตนะครับ อันนี้ก็คือที่มาของแยกนี้ก่อน แยกนี้ก็มาจาก จากตัวนี้นะครับเข้ามาแล้วก็ต่อ ต่อไปเมื่อกี้เขาขึ้นมานี่เนาะเขาแพ้ไปแล้วทีนี้เขาขึ้นมานี่แหละ ถ้าเขาขึ้นมานี่ปุ๊บ ให้เราต่อไปนี่เลย ต่อไปนี่นะครับทีนี้ มานี่ไม่ได้เพราะว่าจะเข้าฮอตถ้ามานี่ก็โดนล่มนะครับโดนล่มไปปุ๊บ โดนล่มไป มานี่ เข้าฮอต เขากินด้วยปุ๊บ ปุ๊บไปเข้าจับกิน ถอยมานี่ เดินมานี่ปุ๊บ โยกมานี่รอขึงค่าฮอต อันนี้ง่ายๆนะครับน่าจะทำได้เพราะว่าถ้าอยู่เส้นกลางสองเส้นนี้ ฮอตยังไงก็หนีไม่รอดนะครับเพียงแต่ว่าระวังตัวนี้ให้ดีอย่าไปโดน เหลี่ยมตัวนี้ต่อก็พอนะครับ ทีนี้สมมติว่าเขาไม่ เขาไม่ลงมานี่ เดินมานี่ไม่ได้เขาก็ต้องเดินมานี่ พอเดินมานี่ปุ๊บเราก็ ไปนี่นะครับ ทีนี้เขาถ้ามานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่ก็จบเนาะก็ชนะ ทีนี้เขาก็จะมานี่ เราก็ไปนี่ทีนี้เขาต่อไม่ได้นะเพราะเพราะเราไม่ได้ไป เข้าไปอย่างนี้เขาต่อไม่ได้เราไปอย่างนี้ พอต่อไม่ได้เขาก็ขึง ขึงปุ๊บ เราก็มาอย่างนี้นะครับ ทีนี้เขาก็จะเส้นเรา เสร็จแล้วเราก็มานี่เสร็จแล้วเราก็ทำงี้ โอเคหนึ่งสอง ชนะนะครับโอเคอันนี้ก็ชนะไป แยกที่สองของ ชุดสามตัวเรียง พบมาตรฐานนะครับอาทีนี้ อีกนิดนึงเฮ้ยเดี๋ยว มานี่ก่อนแล้วเราไปนี่เราค่อยต่อโอเคตัวทีนะครับ อาทีนี้ เราก็ไปนี่ เมื่อกี้นี่มานี่เนาะอาทีนี้มานี่มานี่เราก็ไปนี่ มานี่ปุ๊บเราก็ จัดตัวนี้ ปึ๊บนะครับ ไป เขาก็จะมานี่เราก็ไปขึงไว้ ทีนี้เราก็ ไปนี่ ทีนี้ ถ้ามานี่ปุ๊บเราก็ปิดนี่เขาแค่นี้ก็ชนะเขาก็จะมานี่ปุ๊บ ทีนี้เราก็ไปนี่นะครับ เพื่อให้เขาต่อปึ๊บต่อมา เราก็ไปเขามา เราไปเขามาเรามานี่ เขานี่ไม่ได้เพราะโดนต่อค่าฮอตเราก็จะดึงทีนี้เขาค่าฮอตได้แล้วนะครับ เขานี่ก็ไม่ได้เพราะเราจะดึงฮอตนะครับ เข้าไม่ได้ก็ต้องเดินตัวนี้เราก็ดึงรอ เดินตัวนี้ ดึงรอนะครับ เดินตัวนี้ดึงรอแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้ชนะนะครับโอเคชุดที่สองนะครับ ของชุดสามตัวเรียงรับมาตรฐานครับผม มาพบกับชุดที่สามของสามตัวเรียงรับกับหมากหมากมาตรฐานเต็มรูปนะครับ ชุดที่สาม ปึ๊บขึ้นไปนะครับ แล้วก็ขึ้นไป ตัวนี้อาจจะแตกต่างกับชุดที่หนึ่งที่สองนิดหนึ่งนะครับ พอเขาเข้ามาปุ๊บเราไปนี่เขาเขาจะไม่ต่อเขาจะมาทางนี้ ถ้ามาทางนี้ปุ๊บให้เราตัดหางเขาเลยนะครับ ตัดหางเขาปุ๊บ ตัดมานี่ปุ๊บก็กิน กินฟรีเนาะเพราะเขากินฟรีด้วยไม่ได้ เขาจะกินมานี่ปุ๊บมันก็จะไปตกนี้นะครับเรากินฟรี เขาก็เลยยังจะขยับหมากนี้มาไม่ได้ ทีนี้เขาก็ต้อง ต้องขยับหมากนี้ปุ๊บเราก็ไปนี่ขวางไว้ก่อน ถ้ามานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่ ถ้ามานี่ปุ๊บเราก็ขึ้นนี่อีกทีหนึ่ง ให้กินทำร่มนะครับทำร่ม หนึ่งสองสามร่มสามช็อต มานี่ก็หนีเข้าฮอตนะครับ อันนี้ก็จะแพ้เราไปเนาะ ตัวนี้ก็เส้นเส้นถึงเส้นได้ก็มาไม่ได้นะครับ มันก็มาไม่ได้อยู่ดี มาทีนี้ อีกช็อตหนึ่งถ้าถ้าเขาไม่มานี่เขาก็ต้องมานี่ มานี่เราก็ไปนี่ทีนี้ เราก็มานี่ เสร็จแล้วเราก็ <coughs> ตัวนี้เราก็ช็อต ต่อไปงี้นะครับ จะมีสองแยกสำคัญสำคัญนะครับในแยกนี้ เราขึ้นไปมานี่ปุ๊บเราต่อนี่ มานี่ปุ๊บเราไปนี่ มานี่ปุ๊บเราประกับจับนี่ ถ้ามานี่ปุ๊บก็จับกินฟรีนะครับ แต่ถ้ามานี่ปุ๊บเพื่อจะมาเส้นเราเพื่อจะมาเส้นตัวนี้เพื่อเขาฮอตแล้วก็จับนี้ก่อนจับท้าย อันนี้ก็โดนสองเส้นไม่ได้อันนี้เราก็กินมาทางนี้ อ่ะแค่นี้ก็ชนะนะครับโอเค นะครับช็อตนี้อาจจะสั้นๆหน่อยเพราะว่าเป็นรูปแพ้จริงๆเป็นรูปแพ้เขา น้อยคนที่จะเดินนะครับแต่ว่าก็ จะอธิบายไว้ด้วยเผื่อมีคนเดินนะครับโอเคชุดที่สามของ สามตัวเรียงรับมาตรฐานเต็มรูปครับผม มาถึงชุดที่สี่ของ หมากสามตัวเรียงรับกับหมากมาตรฐานเต็มรูปนะครับ ก็ใช้รูปแบบการเดินการขึ้น เหมือนเดิมนะครับชุดที่สี่นี้จะนำเสนอเป็นชุดสุดท้ายนะครับ ของรูปนี้ ทีนี้ เราก็ขึ้นไป เสร็จแล้วเขาก็ขึ้นมานี่เราก็ไปนี่ ทีนี้เราจะสมมติเหตุการณ์ว่าเขา เขาอุดก็อุดตัวนี้นะครับถ้าอุดปุ๊บให้มาตัวนี้เลย เขาก็จะต่อนะครับต่อ ต่อขึ้นมานี่ปุ๊บเราก็ ไปนี่นะครับถ้าเขาต่อมานี่ปุ๊บ เราก็เหวี่ยงตัวนี้เลย หนึ่งสองอันนี้ก็จะชนะไป นะครับแต่ถ้าเขาไม่ต่อเข้ามานี่ เราก็ไปนี่นะครับ เข้ามานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่ ถ้าเขา เข้ากินต่อกินตรงนี้เราก็ไปนี่นะครับ ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็ <coughs> แป๊บหนึ่งนะครับ เขาต่อแป๊บหนึ่งนะ <coughs> เขาต่อปุ๊บเรามานี่ เราไปนี่เรามานี่นะครับถ้าต่อนี้แพ้ ถ้าขึ้นมาเราก็ไปนี่นะครับ ถ้าขึ้นมานี่ อ๋อเราต้องต่อนี่นะครับโอเคโทษที เราต้องต่อนี้ปุ๊บทีนี้ถ้าเขาขึ้นมานี่เราก็ไป ขึ้นมานี่เราก็ไป ขึ้นมานี่เราก็ไปนะครับ ถ้าเข้ากินปุ๊บเราก็เข้าฮอต เข้ากินเข้าฮอต แล้วก็ต่อตัวนี้ <coughs> เราก็ทำอย่างนี้ นะครับ หนึ่งสองสาม ทีนี้ก็จะโดนล็อกหมากไว้ไว้หมดนะครับ ยังไงก็ต้องเส้นเรา เส้นปุ๊บ เราก็อันนี้ถือว่าชนะแล้วนะครับสามต่อสอง เบี้ยตัวนี้ชนะไปในรูปนี้นะครับ ทีนี้ก็มีอีกรูปหนึ่ง หลังจากที่ต่อเสร็จเมื่อกี้นี่ต่อมานี่เนาะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่า เขาต่อมานี่ล่ะถ้าเข้ามานี่ปุ๊บ ให้เราไปอย่างนี้นะครับให้เราไปอย่างนี้ เพราะว่าถ้า ถ้าต่อมาทางนี้ให้ไปอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าถ้าเขากินมาทางนี้ให้ไปอย่างนี้ ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเล่นอย่างนี้เลย หนึ่งสองสาม อันนี้ก็จะชนะไปนะครับ แต่ถ้าเขา เขาเดินมานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่ เขาเดินมานี่ปุ๊บ เราก็ไปนี่นะครับทีนี้ เขาก็จะ ต่อขึ้นมาปุ๊บ มานี่เราไปนี่เขาอุด เราก็ต่อตัวนี้นะครับต่อไว้ ทีนี้ เขาก็จะทำอย่างนี้สลับ เรามากดกินเราเราหนีเข้ามาเข้าฮอตเราไปเข้ามาเข้าฮอตเราไป ถ้าเข้ากินนี่ปุ๊บให้เรายื่นต่อมาอย่างนี้ เราก็มาจับกดตัวนี้นะครับ เขาต้องถอยออกมาถอยไหนก็ต้องถอยสุดนะครับไม่งั้นโดนกินแล้วก็ต่อเลย แค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับ อืม อ่ะโอเคนะครับตัวนี้ ทีนี้ แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเราเข้านี่ปุ๊บเขาก็จะไม่เข้านี่นะครับเพราะเขาอาจจะรู้อยู่แล้วเขาก็จะมานี่ ทีนี้ถ้ามานี่ปุ๊บ เราก็มานี่นะครับ แป๊บหนึ่งมานี่ จับนี่ไม่ได้โดนโดนกินอย่างนี้นะครับ จับนี่ไม่ได้ก็โดนฆ่าฮอตจับนี่ไม่ได้ตอนนี้จับนี่ก็ไม่ได้เพราะว่าจะโดนโยกฮอตมาอย่างนี้ อ่า พูดง่ายๆว่าตัวนี้ออกไม่ได้อันนี้ก็ออกไม่ได้ อันนี้ก็ออกไม่ได้ก็ต้องมาตัวนี้พอมาตัวนี้ปุ๊บเราก็มายึดไว้นี่ นะครับเสร็จแล้ว ในเมื่อออกไม่ได้ปุ๊บไม่มีทางเลือกเขาก็ต้อง มาจับกินตัวนี้แล้วก็สลับอย่างนี้นะครับ เราสลับอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บมาแล้วเราก็มาจับตัวนี้ เขาก็กินตกค้างตัวนี้หนึ่ง สองสามโอเคชนะนะครับเดี๋ยวย้อนให้ดู เมื่อกี้มีสะดุดนิดนึง พอดีผมเดินผิด หลังจากที่ต่อ ก็ต่อมานี่ให้เรามานี่นะครับแต่ถ้ากินมานี่ ให้เรามานี่นะครับต่างกัน ถ้ามานี่ปุ๊บให้มานี่เพราะว่าเผื่อตัวนี้มาจะได้ยิงสามได้ แต่ <coughs> เข้ามานี่ปุ๊บเราก็ไป เข้ามานี่ปุ๊บเราก็ไป เขาก็จะต่อมาปุ๊บ เราก็ไปเขาปิดเราก็ต่อ ต่อปุ๊บเขาก็จะปลดปลดล็อกปุ๊บไปนี่ มานี่ไปมานี่ไป ถ้าเข้านี่ก็ยื่นนี่ แล้วก็จับกดนี่รอ รอต่อฮอตนะครับอันนี้ ดูรวมๆนะครับ แต่ถ้าเข้านี่ปุ๊บให้มานี่เพราะว่าจับนี่ไม่ได้ โดนนี่นะครับ จับนี่ไม่ได้เพราะโดนนี่ จับนี่ไม่ได้เพราะ โดนนี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็จับนี่ก็ไม่ได้ นี่ไม่ได้ออกนี่ไม่ได้ก็ต้องออกนี่ออกนี่ก็จับมานี่ เข้ามาเข้ากินฟรีเราเราก็สลับดอกตรงนี้ครับ กินปุ๊บเราก็มาจับนี่ เขาก็กินตกค้างตัวนี้หนึ่ง สองสามอ่ะ โอเคนะครับจบชุดที่สี่ชุดสุดท้ายของ สามตัวเรียงรับมาตรฐานเต็มรูป <coughs> ถ้าเกิดว่าสงสัยในแยกไหนก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ครับขอบคุณครับ